ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้ง เป็นยังไงคะ น่ากินไหมเอ่ย ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่าผัดยังไง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้นี่ ซื้อถั่วลันเตามานะคะ อย่างอวบๆอ้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ซื้อกุ้งมาตัวโตๆเลย นี่ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เราเลยใส่แค่3ตัวพอนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม มีแค่วัตถุดิบแค่3อย่างก็สามารถที่จะทำเป็นกับข้าวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ เราจะจัดการถั่วลันเตายังไงคะ วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างอื่นแรกนะคะ นี่ค่ะ หักตรงหัวนะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ เขาจะเป็นเส้นนะคะ เส้นออกมา ตรงนี้เราจะไม่กินนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวนะคะ เราทำอย่างเงี้ยทุกอันเลยนะคะ ถั่วลันเตาของเราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ เราเก็บเอาไว้เลยค่ะ ต่อไปเรามาจัดการกุ้งกันเลยค่ะ ตรงนี้ไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่เอาเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วกุ้งเรานะคะ ทำไมเราถึงเอาหัวเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราอยากได้มันกุ้งนิดนึงนะคะ เราทำความสะอาดข้างหลังของเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ 3ตัวสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมต่อไปนะคะ กระเทียมค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแรกนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อน เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ พอเราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ เราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ถั่วลันเตาของเราไปเลยค่ะ ถั่วลันเตาถ้าเกิดเจอน้ำมันเขาจะนิ่มค่ะ และสีสวยเงางามด้วยค่ะ พอเราผัดได้สักครู่หนึ่งนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ให้กระทะมันแห้งนะคะ และตอนนี้เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสนะคะ และน้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดอยากจะให้กุ้งอร่อยนะคะ เราเอากุ้งขึ้นมาก่อนนะคะ พวกกุ้งสุกแล้ว เราปล่อยให้เขานิ่มอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาขึ้นกันเลยค่ะ ปิดไฟกันเลยค่ะ เอากุ้งของเราที่ขึ้นนะคะ ลงไปเลยค่ะ และเราก็ตัก เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดนี่นะคะ ถั่วลันเตาของเราใส่กุ้งนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหมเอ่ย ถ้าเกิดน่ากินนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย